สิระฉุนจัดลูกนัทเอาเช็คสิบล้านวางลั่นแค่ใบละสิบบาท กลายเป็นวิวาทะระหว่างนายสิระเจนจาคะสสกรุงเทพพรรคพลังประชารัฐกับไฮโซลูกนัทหรือนายธนัตถ์ธนากิจอำนวยโดยนายสิระมีข้อสงสัยว่าตาของลูกนัทบอดจริงหรือไม่เพราะจนวันนี้ไม่มีแพทย์ออกมาบอกว่าตาบอดแม้ว่าไฮโซลูกนัทจะนำใบรับรองแพทย์มาโชว์แล้วก็ตามทำให้มีการนัดวางเงินกับไฮโซลูกนัทณบ้านทรงไทยหลักสี่ถนนแจ้งวัฒนะในวันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลาประมาณ สิบเอ็ด นาฬิกาค่ะโดยพบว่านายสิระได้นำเงินสด หนึ่ง ล้านบาทมารอตั้งแต่ สิบเอ็ด นาฬิกาและต่อมาด้านไฮโซลูกนัทก็ได้นำเช็คเงินสดสั่งจ่ายนายสิระจำนวน สิบ ล้านบาทมาด้วยเช่นกันมีรายงานว่าเมื่อนายธนัทเดินทางมาถึงพร้อมเช็ค สิบ ล้านบาทนายสิระก็เกิดอาการโมโหอย่างรุนแรงพร้อมกับระบุว่าเช็คใบแค่ สิบ บาทจะเอามาแลกกับเงิน หนึ่ง ล้านได้อย่างไรไม่ใช่เพื่อนเล่นก่อนที่จะพูดทิ้งท้ายว่าผมไปละผมไม่มีเวลาจะเล่นกับเด็กคนนี้ด้านนายธนัทกล่าวว่าเช็คดังกล่าวออกมาจากธนาคารจริงๆสามารถเอาไปเบิกเงินสดได้จริงแต่ถ้าสิระไม่รับก็ไม่เป็นไรถ้าอยากให้พิสูจน์ก็พิสูจน์ให้ได้ขอโทษที่ทำให้ไม่พอใจไม่คิดว่าจะอารมณ์ฉุนเฉียวขนาดนี้เคยสัมภาษณ์ในรายการบางรายการว่าจะวางเป็นเช็คก็ไม่เห็นว่าอะไรการเบิกเงินสด สิบ ล้านก็ไม่ใช่เรื่องจะทำให้ได้เร็วภายในวันสองวันเงินสดไม่ได้มีเยอะแยะอะไรขนาดนั้นจะอยู่ในหน่วยลงทุนมากกว่าอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะบ๊ายบาย